สเปรย์พร้อมครับรอบนี้
ครับ
เดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมนะ บี บี แอล พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เออ
ตื่นเต้นจริงพูดเลยตื่นเต้นจริง
มันต้องจบแล้วเนาะสี่โมงครึ่งแล้วอะ
ครับ รถติด
อยากกลับบ้านแล้ว
โอเค
อยากกลับบ้านเหรอ
take นี้จะเป็น take สุดท้ายของเรานะครับผ่านแน่นอนเพราะว่าไก่กินอิ่มแล้วโอเค
เออเจ้าตัวมาเองเจ้าตัวมาเอง
พูดดีพูดดี
อืม
โอเค
นับเลยไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามานับถอยหลัง take ที่สิบหกกันนะครับอ่ะห้าสี่สาม
สามสอง
สอง หนึ่ง
ป้า
ลั่น
ไปแล้ว นางฟ้าตอนนี้เป็นอาวุโสไปแล้วนะคะ อ่ะ มาละ เออ
ได้เกิดแล้วนะครับตอนนี้ได้เกิดแล้ว
เออไปแล้วค่ะ
น้องเกิดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวน้องเริ่มใหม่ น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว
วิ่งช้าๆอย่างมั่นคงนะครับ
เพราะว่า
เงินหนักมาก
ถูกต้อง ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
เกิดแล้วไปแล้วครับ
เอ
แต่เรียบร้อยแล้ว
อน้ำมาแล้วเออ
เริ่มเลยนะครับตอนนี้
เป็ดไปแล้ว เป็ดไปแล้ว
เป็ดมาแล้วครับ
ซิปมาแล้วซิปมาแล้ว รออีกนิดนึง นิดนึง ปู
น้องปูบอกว่าพร้อมมากแล้วน้องปู
ปู ไปค่ะ ไป
ไป เรียบร้อย
พี ดี พี หจก พี ดี พี ของเรานะ
ไม่พลาด
ปัง
น้องหมา
ปึ๊บ ปัง
หมาจะต้องเกาะนะครับ และตอนนี้กดไหมครับคุณลุงกดหรือยัง อ๋อ กดมา
อย่าว่าน้อง รอน้องนิดนึง
ได้เลยครับ
อ้าว ลงทุนแล้วค่ะ ไปที่เวลแล้วรอนะคะ กลิ้งแล้ว กลิ้งลงมาแล้วอ่ะ ไปแล้วอ่ะ เออ ไม่เคยพลาดนะคะอ่า
ดูอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวเราจะไปขอสาวแต่งงานกันนะคะ
ตอนนี้ไปถึงกลุ่มที่
เออ แต่งแล้ว
เก้าแล้วนะครับกลุ่มที่เก้าแล้ว
เออ ไปแล้วค่ะ
จูเปิดแล้ว
เอ้ ย สีแดงสู้สู้
คุณอาคุณอาไปแล้วนะครับ
โอ้ ยอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องเลย
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปลุ้นไก่กัน
ไก่สู้
คบเพลิงโอลิมปิกนะครับจะถูก
ไป ไป ไปไปไป เดี๋ยวจุดคบเพลิงค่ะ
ปิดหรือเปล่า เรียบร้อย ยังไงครับยังไงคุณลุง
อ่ะ อ่ะ ดีเลยนิดนึง ดีเลยนิดนึงดีเลยนิดนึง
เฮ้ย และและต้องยังไงครับ เทปที่สิบหกครับของ บี บี แอล Talent รุ่นนี้ จบไปด้วย เทปที่สิบหก